สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ ดิฉันก็กำลังสุมไฟนะคะ ไล่ยุงนะคะ ที่เห็นอยู่นี่นะคะ ก็เป็นกระท่อมที่สวนยางนะคะ ก็จะมีหม้อนะคะ สองสามใบไว้สำหรับอ่าฉุกเฉินเวลาทำกับข้าว หุงข้าวทำกับข้าวนะคะ ค่ะวันนี้นะคะก็พามาดูน้องหมาดำนะคะ น้องหมาดำกินมันสำปะหลังเผานะคะค่ะนี่ค่ะ น้องหมาดำนะคะ มีนิสัยชอบคาบนะคะ คาบถุงอ่าถุงพลาสติกนะคะ มากินนะคะ แล้วก็ ตอนนี้นะคะเขาก็กำลังได้มันสำปะหลังเผานะคะ กินอย่างอร่อยอร่อยนะคะ น้องหมาดำขอดูหน่อยสิคะ เป็นหมาตัวผู้นะคะ มันสำปะหลังเผานะคะ ก็เผาไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ก็เขาก็คาบออกไปจากเตานะคะ มันเย็นแล้วนะคะเพื่อน เนี่ยค่ะ คาบออกไปกินนะคะ ค่ะ กินอย่างอร่อยอร่อยเลย อร่อยไหมคะ อร่อยไหม ค่ะ อร่อยแน่นอน <laughs> ดู ดูลักษณะการกินขนาดนี้นะคะ อร่อยแน่นอน นี่นะคะ ค่ะ คนกินก็อร่อยนะคะ เป็น เป็นมันห้านาทีนะคะ ไม่ใช่มันสำปะหลัง มันห้านาทีที่คนกินได้นะคะ ถ้าเป็นมันสำปะหลังเขาก็ไม่กินนะ มัน มันไม่อร่อยเหมือนมันห้านาที คนก็ไม่กินนะคะ ถ้าไม่ใช่มันห้านาที มันห้านาทีกับมันสำปะหลังมันต่างกันนะคะ มันห้านาทีเนี่ยสามารถเอามาทำกับข้าวทำขนมได้ แต่มันสำปะหลังที่เราขุดเอาไปขึ้นตาชั่งลานมันสำปะหลัง อ่า ชั่งกิโลนะคะ อันนั้นมันกินไม่ได้นะคะ เขาต้องไปเอาไปแปรรูปนะคะ อันนั้นเป็นมันสำปะหลัง อ่า ทางการเกษตรนะคะ เพื่อนเอาไปแปรรูปเป็นอะไรก็ ก็จะเป็นอาหารสัตว์หรือว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ ของอันนี้ก็แล้วแต่นะคะว่าเขาจะเอาไปทำอะไรนะคะ แต่สำหรับเราแล้วเราไม่สามารถนำมาทำกับข้าวหรือนำมาต้มกินเป็นของหวานได้นะคะ อันเพราะว่าเขามีสารบางอย่างนะคะ อ่า อร่อยมากเลย มีสารบางอย่างนะที่มันไม่เหมาะกับร่างกายเรานะคะ มันจะต้องแบบมันห้านาทีนะคะ ถึงจะสามารถกินได้เลยแบบนี้นะคะ ก็เผาบ้างต้มทำของหวานบ้างนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ เขาก็มีนิสัยชอบหา หากินทั่วๆไปในสวนยางนะคะ เป็นหมาที่มีหลายเจ้าของนะคะ กินเมล็ดยางนะคะ กินมัน มันห้านาที มันสำปะหลังก็กิน กินดิบเป็น แต่ว่ากินไม่เยอะ กินคำสองคำนะคะ ก็แล้วก็ชอบคาบถุงนะ ถุงอาหารจากที่อื่นไปแล้วค่ะ คาบมาทิ้งให้เราเก็บ <laughs> ไปแล้วค่ะ ไปไหนไม่รู้ ไปแล้ว เอาละค่ะเพื่อนๆ ไปแล้ว <laughs> เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ให้การรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs>